สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างวันกิจพยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาชัยไม่หวั่นหวาดเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบใจมันคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมคลาดวาดผู้ใด
น้องเบาๆหน่อย
ขอโทษครับ
น้องรู้ไหมสีชมพูฟ้าเนี่ยเป็นสีประจำโรงเรียนเราเนี่ยเป็นสีมาจากอะไร
เป็นวันพระราชสมภพ
ใจเย็นตอบทีละคน
สีชมพูเนี่ยครับเป็นสีของวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นผู้สถาปนาโรงเรียนครับ
สีฟ้าล่ะ
วันที่นั้นที่สถาปนาโรงเรียนเป็นวันศุกร์ครับ
ใช่ฟ้าเราตอบได้
เป็นวันพระราชสมภพของพระราชินีของรัชกาลที่ 5 ครับ
แล้วสวนกุหลาบเนี่ยตั้งมากี่ปีแล้วเนี่ย
134 ปีครับ
พวกน้องรุ่นไหนกัน
140 ครับ
ดีมาก แล้วสวนกุหลาบมีดีตรงไหน
เป็นผู้นำ
เก่งวิชา
กล้ากิจกรรม
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ศิษย์เก่าสวนกุหลาบมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งนะ แล้วก็มีชื่อเสียงในวงสังคม เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วถึง8คนมีใครรู้บ้างว่าท่านเป็นใคร
จามโนปกรณ์นิติธาดาครับ
นายทวีบุญยเกตครับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชครับ นายปรีดีพนมยงค์ครับ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับ
นายธานินทร์ไกรวิเชียรครับ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
เก่งมาก สวนกุหลาบเราเนี่ยมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง มีลักษณะอะไร
เป็นผู้นำ
ที่บ่งบอก
รักเพื่อนครับ
นับถือพี่ครับเคารพครูครับ
กตัญญูพ่อแม่
ดูแลน้องครับ
แล้วอีกอันที่ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องตอบแทนคุณแผ่นดินจำกันเอาไว้นะ วันนี้โรงเรียนสวนกุหลาบเราเนี่ยมีถึง11โรงเรียน มีใครรู้มั่ง มีโรงเรียนอะไรมั่ง
กรุงเทพครับ
นนทบุรีครับ
สมุทรปราการครับ
ปทุมธานีครับ
รังสิตครับ
ชลบุรีครับ
เพชรบูรณ์ครับ
สระบุรีครับ
นครสวรรค์ครับธนบุรีครับ
นครศรีธรรมราชครับ
เก่ง ครบไหม11โรงเรียนนะ เก่งมากน้องๆที่ตอบมาเนี่ย เรารู้ไหมสวนกุหลาบเรามีมากมายเนี่ย มีอะไรเหมือนกันบ้าง ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเลิกลัก เดี๋ยวพี่จะบอกให้ สิ่งยึดเหนี่ยว ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้ง11สถาบันก็มี สีชมพูฟ้าเป็นสีประจำโรงเรียน มีครูมีความรู้มีเพื่อนทั้งเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นโครงการสวนกุหลาบศึกษาจึงเกิดขึ้น เพื่อยึดโยงจิตใต้สำนึกของสวนกุหลาบทั้ง11สถาบัน ให้ไปในทางอันหนึ่งอันเดียวกัน สถาบันสวนกุหลาบ ให้วิชาการ และปลูกฝังความคิด ที่พัฒนาได้ไปกับชีวิต